คนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอก พุ้นเอาโดรนพุ้นละหว่านข้าว โดรนพุ้นหว่านปุ๋ย เอ้ย นี่ก็บ้านเฮาคักพี่น้องเอ้ย แท่นาก็บ่มีอันฮกเด้ แดนมัดมันคัก กาฆ่าหญ้าเนี่ยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธพฤหัสเนาะ พฤหัสนะครับเนาะ บรรยากาศ ช่วงน้ำทาพี่น้องครับ เบิ่งจ้าพี่น้อง โอ้ เขียวชอุ่มพี่น้องเอ้ย โอ้ ย้อนแสงบ่ เป็นอะไรกันแน่นะครับ บรรยากาศก็อยู่ที่ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย พุ้นเสียงรถหยังทางพู้นไกลๆ กันครับ ว่าจะไปหาสอนปลาซิวอยู่มื้อนี้ เบิ่งแล้วเบิ่งหม่องสอนแล้วคือเป็นตาหนาวหนาวเย็นๆ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย เทิงเย็นเทิงหนาว เบิ่งบรรยากาศ เขียวดีแท้บุละยามนี่ เขียวดีคัก เขียวดีแน่ เอ้ย ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นหนาวบ่เนาะ ทางบ้านผู้ใดหนาวแน่เนาะ รับชมไปทางจังหวัดใดก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ทางใดหนาวแน่ ทางใดฮ้อนแน่ โอ้ วันนี้หนาวอยู่เนี่ย ลมพัดวีวีเลย แต่ว่าแดดก็ออกแฮงอยู่ แดดแฮงแดดจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ ทั้งหนาว ทั้งฮ้อน จักสิเอาแนวใด เป็นไข้ก็พ้องกัน เอ้ย เอาเอ้ย ข้าวเพิ่นก็เขียวดีแท้บุล่ะพี่น้อง เฮ็ดข้าวบ่ได้ไปกินนั่นนะ เฮ็ดข้าวไว้ขายได้เลยพี่น้อง โอ้ย ข้าวเพิ่นแหม เบิ่งนาทางบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นน่ะ เว้ย เดี๋ยวหาคันแท่นาก็บ่เห็นพี่น้อง แต่คันแท่นาอยู่ไส คันแท่นาก็บ่มีบ้านเพิ่นน่ะ น้องเอ้ย เฮ็ดนา คนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอก พุ้นเอาโดรนพุ้นละหว่านข้าว โดรนพุ้นหว่านปุ๋ย เอ้ย นี่ก็บ้านเฮาคักพี่น้องเอ้ย คันแท่นาก็บ่มีอันฮกเด้ แดนมัดมันคัก กาฆ่าหญ้าเนี่ยพี่น้อง เอ้ย คักเนี่ย ได้เขียวดีบ่ ข้าวบ้านเพิ่น โอ้ พุ้น เขียวดีคัก เขียวดีแน่ เอ้ย แท่นาก็บ่มี คักแน่อีหลีพี่น้อง เบิ่งข้างหลังมันสุดลูกหูลูกตา เอ้ย พุ้น เอาเบิ่งพุ้นพี่น้อง คักแน่อีหลี หน้าบ้านเพิ่น แจ๋ว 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 แจ๋ว